ปั๊บปาดาดาดาวปั๊บปาดาดาดาว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขมก็อยู่ที่ร้านบุฟเฟ่ 99 บาทนะแถวจังหวัดนนทบุรี
ปั๊บปาดาดาดาว ปั๊บปาดาดาดาว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ร้านเขามีอะไรให้กินบ้าง
ปั๊บปาดาดาดาวปั๊บปาดาดาดาวปั๊บปาดาดาดาว
พอเข้ามาถึงเราก็จะจ่ายเงินเลยนะ
ปั๊บปาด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 าว
เราก็จะได้ชุดจานถ้วย1ชุดนะคะ วันนี้เขมก็มาแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ปั๊บปาดาดาดาว
ร้านกำลังเพิ่งเปิดเลย ของก็กำลังทยอยออกมานะ
อยากจะพาคุณไปในทุกที่ ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังจะพาไป พาไปกินไปเที่ยวให้อิ่มใจ สบายสบายอยากจะชวนไปเที่ยวกัน เติมบุญไหว้พระให้เบิกบาน ให้สุขสำราญอิ่มอกอิ่มใจ แล้วคุณ จะไปกับเราไหม ชวนกันไป ตลอนแดกไปกับเขม ปั๊บปาดาดาดาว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  ปั๊บปาดาดาดาว อยากจะพาคุณไปในทุกที่ ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังจะพาไป พาไปกินไปเที่ยวให้อิ่มใจ สบายสบายอยากจะชวนไปเที่ยวกัน เติมบุญไหว้พระให้เบิกบาน ให้สุขสำราญอิ่มอกอิ่มใจ แล้วคุณ จะไปกับเราไหม ชวนกันไป ตลอนแดกไปกับเขม ปั๊บปาดาดาดาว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  ปั๊บปาดาดาดาว อยากจะพาคุณไปในทุกที่ ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังจะพาไป พาไปกินไปเที่ยวให้อิ่มใจ สบายสบายอยากจะชวนไปเที่ยวกัน เติมบุญไหว้พระให้เบิกบาน ให้สุขสำราญอิ่มอกอิ่มใจ แล้วคุณ จะไปกับเราไหม ชวนกันไป ตลอนแดกไปกับเขม
มุมนี้ก็จะเป็นมุมน้ำนะ มีให้เลือกหลากหลาย อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
อยากจะพาคุณไปในทุก
ใครที่ชอบทานไข่ตุ๋นญี่ปุ่นนะ มาเลือกเอาเลยร้อนๆ
ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังจะพาไป พาไปกินไปเที่ยวให้อิ่มใจ สบายสบายอยากจะชวนไปเที่ยวกัน เติมบุญไหว้พระให้เบิกบาน ให้สุขสำราญอิ่มอกอิ่มใจ แล้วคุณจะไปกับเราไหม ชวนกันไป ตลอนแดกไปกับเคน
ตอนนี้เข็มก็กินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนะ อิ่มมากเลย แต่ก็ต้องสั่งกลับบ้านไปด้วยนี่ เขาก็จะมีราคากับข้าว 30 40 50 ใครสนใจก็สั่งได้ทางโรบินฮูดแต่ถ้าวันไหนอะลูกค้าหน้าร้านเยอะๆก็จะปิดโรบินฮูดนะคะ ก็ลองเช็คเอาแล้วกันว่าวันไหนเปิดวันไหนปิดก็สั่งเอาสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตะลอนแดกไปกับเข็มด้วยนะคะ